ครับเรามาเล่าค่าวหงส์หินกันต่อนะครับ บท สิบห้า นี่ก็ได้ไปอยู่อยู่สิบตอนแล้วนะครับ วันถึงวันนี้มาถึงตอนที่ สิบเอ็ดแล้วนะครับ <laughs> อันตอนที่แล้วก็อย่างว่าอันมันเปิ้นอันพญาปลาอันวิมาลาเทวีเปิ้นก็ตกลงกันได้แล้วนะครับ <laughs> ครับอันก็ เริ่มไทยถามหา ลูกเต้าแล้วนะครับลูกยิงลูก <laughs> สามยิงนะครับวันนี้เรามากอยต่อแล้วครับว่าข้าวมันจะเป็นยังไง ครับจะเดินเดินดำเนินเรื่องค่าวต่อนะเรามาดูลักษณะการเขียนค่าวของเปิ้นนี่ก่อนนะครับเออค่าวโบราณนะ อันค่าวโบราณนั่นนะเปิ้นเปิ้นมีหลักการเขียนของเปิ้นนะครับเออก็คือ เจ็ดตัวเตียวสามตัวเหลียวบาดหลังบาดหน้า <laughs> อันมันก็จะทำให้ อันวรรคที่หนึ่งนะครับและวรรคที่สามเนี่ยเป็นสามกำเป็นส่วนใหญ่นะครับเห็นไหม อ่ายกเว้นนะครับยกเว้นยกเว้นถ้าอธิบายความไม่ชัดเปิดอนุโลมให้เป็นสี่กำได้ไหมอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเห็นไหม มันก็คล้ายๆอันก่อนแปดตลาดในภาคกลางนะครับเออเปิ้นบอกว่าบาทมันมีแปดกำ <laughs> ถ้าอธิบายความไม่ชัดเปิดอนุโลมให้เป็นเก้าได้เออโอเคนะมันก็ มันเป็นหลักการที่มันมาตั้งแต่โบราณมันเป็นอย่างนั้นนะครับ ครับอัน เฮามากอยอันฉันตะลักเลยนะครับไอ้แม่ข้าวนะไอ้แม่ อันปกติแล้วข้าวแล้วเปิ้นโบราณน่ะเปิ้นมีฉันทลักษณ์ของเปิ้นนะครับเออไม่ใช่เขียนกันไปเลยนะครับเห็นไหมอัน ค่าวปกติแล้วหนึ่งบทนะครับเห็นไหมเปิ้นจะเขียนเป็นบทบทน้อยๆนะบทมันจะมีอยู่สามบาทนะบาทหนึ่งบาทสองบาทสามเห็นไหมเห็นไหมมันจะมีสามบาทตัวอีนะครับ <laughs> ครับ แต่ละบาทนั้นมันจะมีอยู่สี่วรรคนะครับเห็นไหมอ่า และกำใต้วรรคเนี่ยเปิ้นกำหนดเสียงไว้ฮื้อแล้วนะครับ <laughs> ไม่ใช่เขียนกันไปเรื่อยนะครับ <laughs> ครับวันนี้เรามากอยแล้วกันมาเรามากอยแล้วกันมาครับเอามาเริ่มเลยนะครับอันเนี้ยอัน วันนี้เริ่มจากบาทที่หนึ่งนะครับ <laughs> บาทที่หนึ่งนะครับเอออัน อันใต้วรรคที่หนึ่งบาทที่หนึ่งเพื่อกำหนดไว้แล้วให้ได้สองเสียงนะครับเห็นไหมเออสามัญก็ได้จัตวาก็ได้เออแถลงแถลงเออเสียงจัตวาครับโอเคนะครับอ่า ก็ได้เป็นเสียงจัตวานะครับเห็นไหม วรรคที่สองลงด้วยเสียงตีสั้นก็ได้ยาวก็ได้ครับสั้นเออเป็นเสียงตียาวครับเห็นไหมเสียงตียาวนะครับเห็นไหมเห็นไหมอ่าโอเคนะครับ สั้นเป็นเสียงตียาวนะครับเห็นไหมอันนี้เห็นไหมวรรคใต้วรรคที่หนึ่งนี่ยศยศเป็นเสียงตีสั้นตีตายเห็นไหม <laughs> โอเคนะครับ การนับเสียงตีนั้นต้องนับแบบอันเสียงอันสำเนียงของไตยวนนะครับไตยวนนะบอกว่า บอกว่าไตยวนอันอ่า ปูนเจียงแสนนะครับเจียงใหม่นะครับอ่าอันสีคิ้วใช่ไหมอ่าเสาให้สระบุรีนะครับ หรืออันคูบัวราชบุรีเออโอเคนะครับ <laughs> มันการไตยวนทั้งนั้นนะไตยวนทั้งนั้นสำเนียงก็จะเป็น มันจะเป็นสำเนียงของไตยวนเพราะว่าวันนี้เรา อันถอดฉันทลักษณ์ค่าวมาแบบอันสำเนียงของไตยวนนะครับไตยวน <laughs> โอเคนะครับ อ้าววรรคที่สามนี่ลงด้วยเสียงโทพิเศษโทเมือง <laughs> เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันเป็นของอัน <laughs> สำเนียงของไตยวนโดยเฉพาะเลยโทเมืองเนี่ยอัน <laughs> อันนะครับเต้า <laughs> ถ้อย <laughs> เนี่ยเนี่ยเนี่ยอันนี้มันเป็นสำเนียงของไตยวนนะครับเออเห็นไหมอ่าอันมันจะสูงกว่าภาษาไทยไปครึ่งเสียงนะครับ <laughs> อันภาษาไทยเพิ่นอันนะครับแต่อันนะครับแต่อัน <laughs> เสียงโทนะครับโทปกติ แต่อันอ่าของไตยวนมันจะเป็นโทพิเศษโทเมืองนะครับเป็นโทเมืองนะแต่อัน <laughs> ลูกเต้า <laughs> ตอบถ้อย <laughs> มันเป็นยังไงมันจะขึ้นแบบน้อยนะครับเห็นไหมเออแต่อันไตลือกับไตยองบนอันบนเสียงเอกนะครับอันนี้เนี่ยอันนะครับอันนะครับ <laughs> แต่นี่ก็เป็นแต่อันแต่อันลูกก็เป็น ลูกเต้า <laughs> ลูกเต้า <laughs> เห็นไหม ตอบถ้อยก็เป็นตอบถ้อย <laughs> มันเป็นยังไงไหมไอ้สั้นเนี่ย ไอ้สั้นเนี่ยเสียงตีนี่มันออกเสียงโทนะครับเป็นสั้นนะครับ <laughs> ทราบเป็นเสียงโทพวกก็เป็นอันอันไอ้ไอ้ทราบเนี่ยทราบเสียงโทนะครับเห็นไหมเอ่อเปิ้นออกเสียงเอกนะครับเป็นทราบนะทราบสั้นทราบสั้น <laughs> พระธงยศเนี่ยมันธงยศเห็นไหม ยศนี่อันอันอันเสียงตีสั้นตีตายเปิ้นเป็นยศนะครับยศนะครับ เป็นธงเป็นธงยศธงยศ <laughs> ธงยศ เห็นไหมเออแล้วก็จะเอาอันนี้เนี่ยมามาแทนเนี่ยเนี่ยเนี่ยกำเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยเนี่ยเอากำนี่มาแทนเนี่ยเนี่ยเนี่ยอันนี้มันภาษาอัน อ่าภาษาไทยมันออกเสียงเอกแล้วก็หมดนะครับ <laughs> เห็นไหม อันไต อันไต อ่าไตไตยวนนะเออไตยวนนะครับไตยวนใช่ไหมป้นออกเสียงจัตวาแล้วก็เห็นไหมเนี่ยป้นออกเสียง หมดเสียงหมดซอยนะหมดเสียงหมดซอยหน่อยมาเสียงจัตวาใช่ไหม <laughs> แต่อันเสียงจัตวาอย่างอีอันอัน อ่าไตลือกับไตยองมันออกเสียงตีนะก็เป็นหมดเสียงหมดซอย <laughs> หมดเสียงหมดซอย <laughs> เสียงเสียงจัตวาของอันอันไตยวนเนี่ยป้นจะออกเสียงตีนะครับอันอันเสียงตีเนี่ยของไตยวนเนี่ยป้นออกเสียงโทนะครับเห็นไหมอ่าเป็นยศนะครับยศนะครับ <laughs> ไม่ใช่ยศนะครับ <laughs> ยศนะธงยศนะธงยศนะเป็นธงธงยศธงยศ <laughs> เป็นออกเสียงโทนะครับเห็นไหมเนี่ยไอ้ไอ้สั้นเนี่ยก็เป็นสั้นนะครับเห็นไหม <laughs> เนี่ยทราบก็เป็นทราบสั้นทราบสั้นเห็นไหมมันเป็นอย่างมันมันปิ้นกันไปหมดนะครับจะแล้วจะเอาเอามดนี่มามาแทนกับยศนี่มันมันมันก็มันต้องเอายศมาใส่มาใส่ก็ เออเนี่ยเนี่ยมาแม่เลยเนี่ยยศยศยศของท่านนะ ยดนะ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 มันจะเอายดนะครับมายดนะอันนี้จะเอาแปลงเป็นมดนะเห็นไหมอ่า อ่าแล้วอย่ามาใส่พวกนะครับเออไม่ได้นะครับอ่าอันนี้ต้องเอาเสียงสำเนียงของอัน ไตยวนนะครับของไตยวนนะครับอ่าโอเคนะอันอย่างเช่นตัวนี้มาเนี่ยเนี่ยมาอ่าอันจีเสียงจัตวานะครับเห็นไหมอ่าเสียงจัตวานะครับ เสียงจัตวาเนี่ยอันอัน อ่าไตลือกับไตยองป้นเป็นจีอ่าจี มันจีขึ้นไปไว้ข้างบนพุ่นน่ะจีว่าจี ว่าจีมันจีขึ้นไปข้างบนพุ่นน่ะมันจีไปข้างบนพุ่นมันบ่จีครับมันจีครับมันจี มันเป็นไงมาอ่าเนี่ยอันตายวักที่ สี่ของบาทที่หนึ่งนี่ลงเสียงสมันนะครับอ่ามีนะครับเนี่ยจนไปหน่อยนะครับจนไปจนมานะครับโอเคนะครับอันนี้ได้ไปสองบาทแล้วนะครับเสียงตีเสียงโทเสียงตีแล้วเสียงจัตวานะครับอ่าวรรคที่สามนี่ลงด้วยเสียง สามัญครับมาดีนะดีสามัญนะครับอ่ามาดีสามัญเนี่ยแต่ไตลือเพิ่นออก เป็นดีนะดีนะ เห็นไหมดีเป็นดีเห็นไหมมันเป็นยังไงไหมเออแล้วจะเอาเสียงของไต ถ้าจะอันเอาเอาเป็นฉันทลักษณ์ของไตลือนะครับไตลือกับไตยองนะครับท่านก็ไปสร้างเอาคนเดียวนะครับ เห็นไหมอ่าอันนี้มันมันอันอันภาษาละนาเนี่ยเขียนเหมือนกันนะครับเออแต่ท่านนั้น เอออันภาษาไทยไม่ได้มันออกอันออกท่านเสียออกเสียงมาเหมือนกันไม่ได้เห็นไหมไอ้ท่าแหลงเนี่ยเสียงจัตวา อ่าอันแต่อันไตลือกับไตยองป่นเป็นทะเลงทะเลง ทะเลงมันขึ้นในบนว่าเสียงจัตวาของเนี่ยเห็นไหมไอ้สั้นเนี่ยก็เป็นสั้นมันเป็นยังไง เนี่ยมันมันมันปิ้นกันไปหมดนะครับเออถ้าท่านจะจะสร้างฉันทลักษณ์ของไตยองไตลือไตยองท่านไปแปลงเอาคนเดียวนะครับเออโอเคอันนี้มันเป็นฉันทลักษณ์ของไตไตยวนนะครับเอออะไรโทษทีนะครับโทษทีเอาละต่อไปอันวรรคที่สี่ของบาทก้อมข้าวก้อมเนี่ย ปลงในเสียงโทพิเศษโทเมืองครับเต้าอันนี้มันเสียงโทพิเศษโทเมืองมันเป็นของของไตยวนโดยเฉพาะนะครับเออเห็นไหมเออทั่วประเทศไทยไตยวนทั่วประเทศไทย บอกว่าเชียงใหม่ที่เดียวนะ เอาต่อไปบาทที่สามนะครับ อันบาทที่สามนะวรรคที่หนึ่งของบาทที่สามเนี่ยมันก็เหมือนวรรคที่หนึ่งของบาทที่หนึ่งนะอ่ามันคือได้สองแบบนะครับ อ่าคือลงด้วยเสียงสามัญก็ได้เออจัตวาก็ได้ครับอ่าเมื่อเออเป็นเสียงสามัญครับโอเคนะครับอ่าอันวรรคที่สองนี่ลงด้วยเสียงโทพิเศษโทเมือง เงา อันนี้มันมันสำเนียงอัน ไตอัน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  ไตอันสำเนียงไตลือเออสำเนียงไตยวนนะครับไตยวนเห็นไหม อ่าขอรักษากันไว้นะครับเอออันโทพิเศษโทเมืองเนี่ยอืม มันมี ที่เดียวในโลกนะครับ <laughs> อันต่อไปวรรคที่สามนี่ลงด้วยเสียงสามัญครับมา อ่าปาลานะลาเป็นเสียงสามัญนะครับ <laughs> โอเคนะครับ อันวรรค ที่สี่เนี่ยลงด้วยเสียงตีครับอ่าเสียงตีสั้นก็ได้ยาวก็ได้ยศยศเป็นเสียงตีสั้นตีตายใช่ไหมยศ <laughs> โอเคนะ โอเคนะครับอ่าโอเคอันได้อะไรมา เนี่ยนี่คือข้าวสามบาทเอาแถมหึ่มบ้าน <laughs> อ่าใต้วรรคที่หนึ่งของบาทที่หนึ่งเออมันบอกว่าลงในเสียงสามัญก็ได้จัตวาก็ได้กาเป็นเสียงจัตวาอ่าโอเคนะครับ อันวรรคที่สองลงในเสียงตีสั้นก็ได้ยาวก็ได้ลดอ่าลด อ่าลดเป็นเสียงตีสั้นตีตาย <laughs> โอเคนะสีสั้นตีตายมันคือตีมันมันเสียงมันมายาวนะ <laughs> อัน วรรคที่สามไม่ลงที่เสียงโทพิเศษโทเมืองซอยเออสั่ง <laughs> สั่งซอย <laughs> โอเคนะครับ อันวรรคที่สี่นี่ลงด้วยเสียงอันอันสามัญกับเฮาเออเห็นไหมอ่าอันนี้อันนี้ไหม อ่าอันนี้มันเป็นฉันทลักษณ์ของอันไตยวนเชียงใหม่นะครับเห็นไหมโอเคนะไงมา <laughs> อ่าตามสีชมพูที่หมายหมายมาเนี่ย ถ้าจะเอาเอา จะไปเอาอันเสียงไปเลยมาลงมาได้นะครับเออมันต้องอย่างนี้นะครับเออโอเคนะครับ เอาละท่านฮูว่าฉันทลักษณ์มันเป็นอย่างนี้นะครับเออ แล้วก็ท่านฮูก็ว่าเปิ้นฮ้องว่าข้าวนี่มันมาอย่างไรนะครับ <laughs> ครับเปิ้นอย่างนี้นะครับเปิ้นจะเอาอันกรรมของใต้แต่ละบาทแต่ละบาทมีเต้า ยศเอออันเฮาเออเนี่ยเนี่ยเนี่ยกรรมใต้ของแต่ละบาทแต่ละบาท เปิ้นจะไปโยงกับมันใต้วรรคที่สองของบาทต่อไปอ่ะบาทถัดไปน่ะบาทถัดไปน่ะเปิ้นจะไปโยงกันไปเรื่อยๆนะก็โยงกันไปเรื่อยๆนะมันมีกี่บาทกี่บาทก็โยงกันไปอ่ะนะใครมา คือมันยาวไปเลยนะยาวเหมือนเชือกข้าวน่ะเห็นไหมเอามาไล่ควายแล้วครับเห็นไหม ใต้กำใต้ของบาทที่หนึ่งเนี่ยมีเออมันก็มากองกับจีเออใต้วรรคที่สองของบาทที่สองเนี่ยเห็นไหมอันสัมผัสสระอีสระอีน่ะโอเคนะกันมา กำใต้ของอัน บาทที่สองเนี่ยเต้า เออปก็มากองกับเงา ใต้วรรคที่สองของบาทที่สามเนี่ยไหม สระเอาสระเอาโอเคนะไหมกำใต้ของบาทที่สามเนี่ยยศนะยศนะปก็มากองกับลดนะลดอัน ใต้วรรคที่สองของบาทที่หนึ่งของบทต่อไปนะไงอันนี้มันคนละบทนะครับ <laughs> บทต่อไปไหมปก็ถึงแม้คนละบทปก็เอากองกันใช่ไหมกองกันหมดอะไรไหม คือมันยาวไปเรื่อยๆนะก็ยาวเหมือนเชือกข้าวหน่อยไหม <laughs> เหมือนเมินไปเปิ้นขี้ค้านห้องเจือกนะครับ <laughs> เปิ้นก็เลยห้องข้าว <laughs> เจือกข้าวเปิ้นหมอมันยาวไปเปิ้นห้องว่าข้าวนะครับเนี่ยเนี่ยหมูเนี่ยหมูนั่นทั้งหลายเนี่ย <laughs> เปิ้นห้องว่าข้าว <laughs> เอาละเอาละตัดหัวแล้วนะครับ อันระหว่างบาทเนี่ยเปิ้นจะเอาสระไปกองกันนะครับเออระหว่างวรรคเราไปเนี่ยได้กันครับเออเอาละละระหว่างวรรคเอามาอู้เป็นกู้เป็นกู้ไปเนาะเออมาระหว่างกู้ที่หนึ่งนะครับวรรคที่หนึ่งวรรคที่สองนะเป็นกู้ที่หนึ่งนะครับ วรรคที่สองวรรคที่สามเป็นกู้ที่สองนะครับเห็นไหมวรรคที่สามวรรคที่สี่เป็นกู้ที่สามนะครับมีสามกู้นะครับโอเคนะครับ อ่าเอามาไล่ก่อนนะครับ ครับอัน อ่าวรรคที่หนึ่งวรรคที่สองนะครับอันวรรคที่หนึ่งวรรคที่สองเนี่ยอันในค่าวหงส์หินนั่นนะ เปิ้นจะเน้นนะครับมันมันมันมาเหมือนกับไอ้ระหว่างบาทระหว่างบาทเปิ้นเอาสระไปกองกันนะครับระหว่างวรรคที่หนึ่งวรรคที่สองเนี่ยเปิ้นจะเน้นการสัมผัสแบบเนื้อเรื่องเป็นส่วนใหญ่นะครับ เอาเนื้อเรื่องไปคือมันโอ้หูเรื่องกันนะเออคือมันนั่นเออต่อ สองวรรคนั่นนะโอ้หูเรื่องกันว่ามันอันอย่างทำอะไรที่ไหนอย่างไรนะใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรนะ เห็นไหมอ่าหูวอดวนวายนะ โอเคนะครับอ่าอันเนี้ยมาอ่าเพราะเรื่องอันสัมผัสสระนั้นเปิ้น เปิ้นเปิ้นไม่ได้อันอันไม่ได้สนใจใช่ไหมแต่ถ้ามันพุกมาสัมผัสกันได้เราก็ดีนะก็เออนั่นเอามาเราก็เอามาก่อนกัน อันนี้นี่เนี่ยอันแรกอันแรกเลยนะตูนตะแหลง คือทรงทราบถ้อยไม่ทรงทราบมันมามีสระแองสระแองเลยนะครับเห็นไหมโอเคนะอันนี้เปิ้นฮ้องว่าสัมผัสแบบเนื้อเรื่อง เอาเนื้อเรื่องใจความมันหูเรื่องกัน ทูลตะแหลงคือทรงทราบถ้อย เห็นไหมมันบอกบอกทรงกับบอกให้ทราบถ้อยบอกทราบถ้อยนะ บอกให้หูนั่นนะ โอเคนะครับ อ่าต่อไปนะครับส่วนพระธงยศตอบถ้อยแม่เนี่ยพระธงยศเป็นประธานตอบถ้อยนี่มันเป็นกิริยาอะไรไหมนั่นเป็นไหมเห็นไหมอ่าอันเป็น มัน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 ต้องเอาสระอดสระอดสระอดหมายแต่แบบนี้ไหม โอเคนะครับ อันต่อไปแล้วครับต่อไปอันนี้คือ สัมผัสด้วยเนื้อเรื่องนะครับเห็นไหมต่อไป ป้อจักเอามือเป็นลูก เห็นไหมเอามือเป็นลูกนะครับเห็นไหมอ่ามันมันโอ้โหรู้เรื่องอะไรแล้วก็เห็นไหมมันเป็นประธานประโยคกันนะ เห็นไหมประธานกริยากันนะเออเห็นไหมมันเป็นยังไงไหมอ่า มันอู้หูเรื่องกันนะครับเห็นไหม อันนี้เปิ้นฮ้องว่าอันสัมผัสเนื้อเรื่องอันนี้รอ กับสามิกาเออลาจาเออลากระจายมา ลาจาเห็นไหมอันนี้สัมผัสสองตัวเลยเห็นไหมลาจาอันนี้เปิ้นถือว่าอัน อ่าพวกสัมผัสไปเนื้อเรื่องมัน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  มันมันเป็นเรื่องเดียวกันนั่นแหละเพียงแต่ว่ามีสระอาสระอามาเลย โอเคนะครับอ่าโอเคนะครับอ่า อ่ามันก็เลยเป็นการฟุกสัมผัสไปก็ดีไปนะครับโอเคนะครับท่านอ่านยังครับเออเปิ้นจะเน้นอันสัมผัสเนื้อเรื่องไปก่อนเป็นส่วนใหญ่นะครับถ้ามันฟุกสัมผัสอย่างนี้ได้ก็ดีนะครับไม่ต้องมาหามาใส่ไม่ต้องมาหามาใส่เอาเนื้อเรื่องว่าโอเคนะครับ ต่อไปวรรคที่สองหรือวรรคที่สามนะครับอ่าอันวรรคที่สองหรือวรรคที่สามของแต่ละบาทนะอ่าหาหามาโอ้ถึงบาทที่หนึ่งนี่ก่อนวรรคที่สองหรือวรรคที่สามปกติแล้วอัน วรรคที่สามนี่จะต้องทำหน้าที่เป็นสามตัวเลียวนะครับอัน อันสองวรรคหน้านี่ทำหน้าที่เป็นเจ็ดตัวเตียวนะครับเจ็ดตัวเตียวสามตัวเลียวใช่ไหมอ่ามันก็คืออันใต้วรรคที่สามนี่จะต้องเลี้ยวไปหาใต้วรรคที่สองเนี่ยแบบสระหรือแบบเนื้อเรื่องนะครับเพื่ออนุโลมเพื่อเป็นเนื้อเรื่องได้แต่อันนี้อันเหลียวมาหาสั้นเออเห็นไหมโทพิเศษเหลียวมาหาเสียงตีไหมอันนี้เหลียวแบบอันอันแบบอันสระเห็นไหมอ่าพวกกันยังอนุโลมเพื่อว่ามันมันเพื่อเหลียวแบบเนื้อเรื่องได้อ่าบ่จำเป็นจะต้อง อ่าอันอ่า มันจะต้องจำเป็นสระเห็นไหมอย่างอย่างมาดูอันอัน วรรคเนื้อวรรคสองวรรคสามของบทอัน อันบาทที่หนึ่งเนี่ยของบทนี่ลอยมาอันนี้สร้างเห็นไหมเหลียวมหาลดเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมอ่ามันมันเหลียวแบบอันเนื้อเรื่อง จะเหลียวแบบอดๆก็ไม่ได้เพราะว่าอัน ใต้วรรคที่สามของอันบาทที่หนึ่งเนี่ยเปิ้นกำหนดเราไปเสียงสามัญเออไปเสียงโทโทษทีโทษทีไปเสียงโทพิเศษโทเมือง โอเคนะครับไหมอ่าโอเคนะครับ อ่าเฮือเหลียวได้สองแบบนะครับอ่าวรรค อ่าวรรคที่สองวรรคที่สามของบาทที่สามอ่าบาทบาทที่หนึ่งและบาทที่สามนะโอเคนะเดี๋ยวบาทที่สามค่อยว่ากันโอเคนะครับ อันต่อไปนะครับต่อไป ต่อไปวรรคที่สองวรรคที่สามของบาทก้อมเนี่ยเห็นไหมอ่าบาทก้อมเนี่ยอันสามตัวเหลียวนะครับเห็นไหมอ่าวรรคที่สามต้องทำหน้าที่เป็นสามตัวเหลียวนะครับเห็นไหมใต้วรรคที่สามเนี่ยจะต้องทำหน้าที่เป็นสามตัวเหลียวคือเหลียวแบบสระมาหาใต้วรรคที่สองนี่เน้นนะครับ เน้นอันดีอ่าเหลียวมหาจีเนี่ยเนี่ยเนี่ยเหลียวมหาสระอีสระอีเหมือนกันเนี่ยเห็นไหมอ่าเน้นแต่ไม่ได้บังคับนะครับ เพราะว่ามัน อ่าเพราะว่ามันก็ยังมีข้อยกเว้นอยู่ว่าถ้าสมมติว่าไอ้ดีเนี่ยมันเป็นเสียงอื่นๆอย่างเงี้ยแดเออเป็นดีเออเป็นดีเป็นดีเออเอาเลยเลยเลย มันจะอยู่ใต้ใต้วรรคที่สามเนี่ยมันได้ละเพราะว่าอันใต้วรรคที่สามนี่เปิ้น อันของบาทก้อมเนี่ยกำหนดแล้วเป็นเสียงสามัญแล้วครับเห็นไหม จะต้องเอาดีเอาดีเอาดีเนี่ยไปไว้ตรงหน้ามัน แต่งให้มันเป็นหัวเฮยโยงเห็นนะครับเห็นไหมอ่าท่านก็ที่ผ่านมาก็หันมาหลายเตื้อแล้วนะครับเออท่านไปฟื้นกอยนะครับ อ่าต่อไปวรรคที่สองหรือวรรคที่สามของบาทที่สามนี่แหละครับเห็นไหมอ่าอันนี้ก็อู้ไปแล้วเนาะว่าตะกี้เนี่ย อ่าคือเหลียวได้แบบสระก็ได้เออเหลียวแบบเนื้อเรื่องก็ได้ปาลาลาเหลียวมาหาเงา อันนี้เหลียวแบบเนื้อเรื่องไงมันต้องเอาสระเอาสระเอาเห็นไหมเห็นไหม ก็เหลียวได้สองอย่างนะครับอันวรรคที่สองและวรรคที่สามของบาทที่หนึ่งและบาทที่สามเนี่ยเหลียวได้สองแบบ โอเคนะครับ ต่อไปวรรคที่สามและวรรคที่สี่นะครับอ่าอันวรรคที่สามและวรรคที่สี่อันของ ของบาทที่หนึ่งบาทที่หนึ่งนะครับบาทที่หนึ่งและบาทที่สามเนี่ยบาทที่สามเนี่ย เห็นไหมอันนี้บาทที่หนึ่งเห็นไหมโอเคนะครับบาทที่หนึ่งบาทที่สามเนี่ย เมื่อร้อยปีที่แล้วนี่เปิ้นถือว่าเป็นวรรคเดียวกันนะครับเมื่อสมัยโฮงพิมพ์ป้อเลี้ยงเมืองใจนะอ่าเปิ้นถือว่าอันอันอันสองกำลังเนี่ยนะสองกำลังเนี่ยอาจจะไปสัมผัสกับสามกำหน้าหรือสี่กำหน้าได้ด้วย สระหรือด้วยอักษรนะครับเห็นไหมอ่า วันนี้มันไม่ได้มามีสัมผัสกันสักที่ก็ บอกฮู้มได้ว่าอ๋อเมื่อร้อยปีที่แล้วเปิ้นถือว่าเป็นวรรคเดียวกันเด้อ <laughs> เอาละปัจจุบันนี้เปิ้นได้แยกกันเป็นสองวรรคสองวรรคเนาะครับเห็นไหมอันเนี้ย วรรคตายเนี่ยวรรคตายวรรคบาทที่หนึ่งบาทที่สามนะ อ่ามันก็จะทำให้อันแต่ละบาทแต่ละบาทมีสี่วรรคสี่วรรคเหมือนที่เขาอ่านปัจจุบันเนี่ยเออเห็นไหม อ่า เหตุผลก็คืออันใต้วรรคอันที่สามของบาทที่หนึ่งเนี่ยเปิ้นลงในเสียงโทพิเศษโทเมืองแล้วนะเปิ้นมีฉันทลักษณ์โดยเฉพาะของเปิ้นนะ อันใต้วรรคที่สามของบาทที่สามเนี่ยเปิ้นมีฉันทลักษณ์เฉพาะของเปิ้นคือเสียงสมันไงมามันเปิ้นมันมีฉันทลักษณ์บังคับของเปิ้นนะครับ <laughs> โอเคนะครับ อาท่านคงเข้าใจแล้วนะครับอธิบายทองแกะทองแกะนั่นแล้วนะครับมาเอาต่อไป วรรคที่สองวรรคที่สามวรรคที่สี่ของบาทอันบาทก้อมเนี่ยครับอันนี้ก็ใช้หลักการเดียวกับตั้งหน้าเนี่ย วรรคที่หนึ่งวรรคที่สองเนี่ยเน้นให้มันเป็นการสัมผัสแบบเนื้อเรื่องไปส่วนใหญ่ไปก่อนนะครับ มันต้องไปสนไอ้เรื่องงานสัมผัสสระใช่ไหมแต่ถ้าสมมติมันฟุกสัมผัสสระกันได้อย่างอันนี้เนี่ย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  ก็ก็ดีไปแล้วก็เออเนี่ยเนี่ยยินดีอยู่กับใช่ไหมยินดีอยู่กับใช่ไหม <laughs> มันเป็นเนื้อเรื่องที่มันอู้หูเรื่องกันเลย <laughs> มันต้องมันต้องเอาอันอันเซเลอีเซเลอีไปใส่ไหมโอเคนะครับ อ่าโอเคนะครับ ตั้นหูแล้วนะครับเออสัมผัสระหว่างบัตรระหว่างวรรค <laughs> อันสัมผัสนอกสัมผัสในก็บอกทั้งหมดแล้วครับว่าอันจุดอ่อนจุดแข็งอยู่ตรงไหนเออเปิ้นยกเว้นตรงไหนเปิ้นเน้นตรงไหนอย่างก็บอกทั้งหมดนะครับ <laughs> ครับแต่ก็ยังว่านะครับ ข้าวอันหงหินมันเป็นข้าวโบราณนะเปิ้นยังเน้นอยู่แถมสามสี่อย่างก่อนนะครับ <laughs> อัน ก็เปื้อคือมันอันข้าวมันมื่นลื่นไหล <laughs> มื่นลื่นไหลนะครับอู้ก็ไปลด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 จอยก็ไปลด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 อ่าโอเคนะครับเห็นไหม อันมันก็คืออย่างอันเน้นเนี่ยเปิ้นเน้นสามสี่อย่างก็อันแรกก็คือเอกทรงอ่ะเปิ้นจะเน้นเอกทรงนะครับ <laughs> เปิ้นหันเสียงตีอยู่เลย เสียงตีเนี่ยอยู่ตรงไหนไม่ได้นะครับเสียงโทพิเศษอยู่ที่ไหนไม่ได้เนี่ยเปิ้นจะพยายามหาเอกทรงก็ไปใส่นะครับมามา อ่าก็พยายามใส่ได้นักๆนะถึงแม้มาใส่ไปได้ก็เว้นไปพ้องเออเห็นไหมแต่แต่ต้องพยายามใส่ได้นักๆเห็นไหมแล้วก็ มันจะม่วนไปเองนะครับเห็นไหมอันเอกทรงนั้นมันมีอยู่สี่แบบนะครับอ่า ก็คือไม่เอกเสียงเอกอ่าไม่เอกเสียงโทอ่าแล้วเสียงเอกนะครับเรียงโซ่เห็นไหมไม่เอกเสียงเอกเห็นไหมไม่เอกเสียงเอก แต่นี่ไม่เอกเสียงเอกใช่ไหมไม่เอกเสียงโทว่า <laughs> ว่าใช่ไหม อ่าเสียงเอกนะตอบเห็นไหมตอบเนี่ยตอบเสียงเอก เสียงโททราบเห็นไหมทราบเนี่ยเนี่ยอันเนี้ยสี่เสียงเนี่ยอ่า เปิ้นจะเน้นใจให้มันนำอันนำอันเสียงอัน เสียงตีและเสียงโทพิเศษนั่นนะเออนำไปก่อนแล้วมันจะม่วนไปนะครับเห็นไหม อ่าอันที่สองนั่นก็คือเปิ้นจะเน้นอัน กำอักษรตัวเดียวกันนะสองตัวติดกันนะเห็นไหมอย่างเช่นเนี่ย อ่าทรงทราบเห็นไหม ตามแต่ตามแต่ทรงทราบเห็นไหมอ่า อันที่สามนั่นเป็นจะเน้นอันกำที่มันเป็นเป็นสระตัวเดียวกันสองตัวไหมนี่นี่เก้าเงาเห็นไหมเนี่ยสระตัวเดียวกันนะเห็นไหม เก้าเงาเห็นไหมปลาลาเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันเป็นยังไงไหมเน้นเน้นเน้นนะครับเห็นไหมอันที่สี่นั่นเป็นจะเน้น อันกำอันสำมวนนะครับ <laughs> ก็เหมือนเหมือนกันยอดไม่เตื้องเนาะครับกำสำมวนนะอย่างเช่นไปปูนไปเพ <laughs> มาหันมานี่ <laughs> เนี่ยมันมันซ้ำแล้วมันม่วนนะครับ โอเคนะครับมาไล่ก่อนแล้วครับ เอาละไล่ก่อนแล้วตูนตะแหลงตูนตะแหลงตูนตะแหลง คือทรงทราบไอ้ทรงทราบนี่มันเป็นไอ้ไอ้ไอ้ซอซอนะเป็นนี่เนี่ยตัวซะโซซะใช่ไหมทรงทราบไหมซอซอ อ่าเห็นไหมแล้วก็สันนี่มันเป็นเสียงตีนะครับสันนี่เสียงตีทราบนี่มันเป็นอัน อ่านี่นี่ทราบมันเป็นเสียงโทนะครับเห็นไหมทราบมันเสียงโทก็คือเอกส่งชนิดหนึ่งนะครับทราบส่งสันสันเห็นไหม แถมมาป้อมเป็นไอ้ซอซอไอ้ทรงทราบเห็นไหมแล้วก็ไอ้ทราบกับสันนี่มันก็เป็นซอซอเห็นไหมเป็นซอซอทำได้ไหมเห็นไหมถึงทรงถึงทราบถึงทราบถึงสันเห็นไหมซอซอบทอักษรกู้บทแม่เป็น อ่าต่อไปนะครับอ่าอันเห็นไหมอันมันเสียงโทพิเศษไหมอันแต่นี่เป็นไม่เอกเสียงเอกนะครับเห็นไหมแต่ไม่เอกเสียงเอกใช่ไหม อันแต่ทรงอัน <laughs> เห็นไหมแต่เอกทรงทรงหันแถมมาป้อมันเป็นไอ้ตามกับแต่นี่มันเป็นไอ้ตอตอ <laughs> เป็น อักษรกู้ใช่ไหมมันเป็นอย่างนี้ไหมพยายามใส่นักๆมันเป็นอย่างนี้แล้วมันจะม่วนไปเองนะครับเห็นไหม อันต่อไปนะครับ ส่วนพระธงยศยศมันเสียงตีไหม ธงเออเสียงสามัญไหมพระเสียงตีไหมเปิ้นก็เอาส่วนมาส่งไว้ทางหน้าแบบไหมส่วนใช่ไหมอ่าส่วนส่งถึงพระอ่าส่งถึงยศใช่ไหมส่งเสียงตีไหมส่งถึงพระส่งถึงยศใช่ไหมไหมส่วนพระธงยศ <laughs> มันม่วนนะครับเอาเอกส่งใจก่อนนะอันนี้ตอบถ้อยถ้อยมันเสียงโทพิเศษโทเมืองไหมแม้กระทั่งอยู่ตัวที่สองเลยไหม เปิ้นก็ตอบถ้อย <laughs> เอาเสียงเอกส่งไปก่อนเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเสียงเอกส่งส่งถ้อยเนี่ยเห็นไหมไหมตอบถ้อยวาจี <laughs> เนี่ยขนาดอยู่เพนะถ้อยนะไหมอยู่ต้นวักแบบ เปิ้งยาวเนี่ยว่าป้อไอ้ป้อนี่มันเสียงโทเหมือนกันครับเป็นเอกส่งถึงกู้นะครับว่าถึงว่าถึงป้อถึงยินดียินดี อยู่กับลูกเต้าอันเต้ามันเสียงอัน โทพิเศษโทเมืองนะครับอันลูกนี่มันเป็นอันอันเสียงโทนะครับ <laughs> เป็นเอกส่งชนิดหนึ่งนะครับ ส่งเต้าลูกส่งเต้าแถมมาปอปรอยู่นี่มันตวงนะเนี่ยอยู่นี่เป็นไม่เอกถึงเอกนะส่งเต้า <laughs> ตึงอยู่ตึงลูกส่งเต้า <laughs> โอเคนะครับอันนี้คือเอกส่งนะครับเห็นไหม ป้อจักเอามือ ป้อจักเอามือเป็นลูกเก้าเงาเออเห็นไหมอันเงานี่มันเสียงอัน อ่า โทพิเศษโทเมืองไอ้เก้าก็เป็นเสียงตีไหมไอ้เก้ากับเงานี่มันเป็นสระเอาสระเอาเห็นไหม <laughs> โอเคนะครับอันลูกนี่มันเป็นอัน ลูกนี่มันเป็นเสียงโทนะครับเห็นไหมเป็นเอกส่งนะครับ <laughs> เป็นเอกส่งชนิดหนึ่งนะครับเสียงโทเนี่ยเห็นไหม เสียงโทเอกส่งชนิดหนึ่งส่งถึงเก้าส่งถึงเงา <laughs> เป็นลูกเก้าเงา <laughs> เนี่ยสระเอาสระเอาถึงกู้นะครับลูกส่งเงาเก้าเห็นไหมโอเคนะครับเสวยปาลา อ่าปาลาเนี่ยอันปากับลาเนี่ยแม่ปากับลาเนี่ยปาลาสระอากู้นะครับสระอากู้เสวยปาลา แล้วก็ใหญ่ยศอ่าใหญ่ยศยศเนี่ยมันเสียงตีนะครับตีสั้นตีตายมันใหญ่นี่มันเป็นอันอ่าไม่เอกเสียงเอกนะครับใหญ่ ทรงยศอ่าใหญ่ทรงยศอ่าแถมป้อมเป็นยอยอฮะยอยอ <laughs> อักษรกู้เลยนะเอาละเอาละโอเคนะครับเห็นไหมอ่าท่านหันแล้วนะครับเห็นไหม อ่าเฮาฮะอันอันวิธีการเขียนค่าวโบราณมันเป็นอย่างนี้นะครับ <laughs> เออที่ทำมันข้าวมันม่วนเออครับ อ่า เราจะมาอ่านข้าวต่อแล้วนะครับเห็นไหม <laughs> ขอจิบน้ำเลยนะครับ ครับอ่าเรื่องมันก็เริ่มดีขึ้นไปเรื่อยๆแล้ว <laughs> เอาละ <coughs> ตูนแถลง คือทรงทรัพย์ซ่านตามแต่อันกำมีเออเนี่ยอันหลังจากโลกคนตอบหมดแล้วโลกอันสามยิงเนี่ยส่วนพระธงยศเออพระธงยศก็คือ พญาปลานะครับตอบถ้อยวาจี ว่าป้อยินดี อยู่กับลูกเต้า <laughs> ป้อยินดีเอาละป้อจะฮับไปเป็นลูกหมดนะครับ ป้อจักเอามือเป็นลูกเก้าเงา เสวยปลาใหญ่ยศเออเข้าไปอยู่ในเมืองมันเสวยสุขอยู่ในเมืองปลาปุ่น <laughs> กับสามิกาเออกับอันสามิกาของเจ้าน่ะราชาโอรส <laughs> กับพระ อันกับมาน้อยนั่นแหละ <laughs> สมสู่สร้างเมืองเฮาเออคือมาอยู่มาสร้างอันเมืองของเฮานะครับเออแล้วว่าดีแลแต่ <laughs> ลูกงามเหมือนเถา เออ ลูกงามตังสาม ตังสามญิงเฮาเหมือนเกิดฮ่วมผ้า เออ เหมือนอัน เกิดฮ่วมผ้าเดียวกั๋นเนาะ เออ มารดาเดียวกั๋น ผิวพรรณเสื้อผ้า <laughs> มีกิริยาเหียบฮ้อย เออ กิริยาเรียบร้อยแต๊ๆ เออ กันสุริยา เออ กันดวงตะวันบ่ายมาสักน้อย เออ บ่ายๆ มาค่อยๆ น้อย จักยกหมู่เจ้าปนไป เออ ไปละ เฮายกปนไปละ กันเถิงบ่ายก้อง เออ มันบ่ายก้อง ก็คือบ่ายเถิงบ่าย ตูด <laughs> ตูดจาย ตูดจายก็อัน อ่า อันคนตี๋ระฆังนะ <laughs> แข่ไข่ ตูดจายแข่ไข่ พระภูวนัยยกปนพวกเจ้า <laughs> ยก <laughs> ไปแล้ว ยก ยกกับอันตึงหมู่ตึงนั้นไปหมดแล้วครับ หันก่อ ตังวิมาลา เมียแปงเก๊าเหง้า <laughs> เมียแปงเก๊าเหง้า สิบหก ปี๋กั๋นละ มันได้อยู่ห่างกั๋น กับสามองค์นางลูกป้าย กับสาม <laughs> ลูกญิง <laughs> เอาละ ปาเข้าไปในวังละ เออ จะปากั๋นครับ เริ่ม เริ่มจะออกขบวนไปนะครับ ครับ อ่า วันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับ